พามาหาเห็ดภูน้อยจ้ะพี่น้อง มากับพ่อใหญ่ไส้ กำลัง 6 โมงจ้ะ หาเห็ดภูเขาไฟพี่น้อง พุ้นน่ะ สูงขนาดจ้ะ <laughs> เห็นแล้วพี่น้องนี่ นี่จ้ะ ดอกหนึ่งบานเลยล่ะพี่น้องค่ะ เอาใส่ตาไว้ก่อน เอาไปเฮ็ดเสื้ออยู่สวนเจ้าของ นี่จ้ะ โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง พี่น้อง เห็ดนาแล เดี๋ยวหาต่อจ้ะ เห็ดมุมดอกหนึ่งพี่น้อง ออกอยู่ใกล้ๆ กุด
อยู่ไสก่อน ไม่กุด
นี่จ้ะ หลวงพี่เพิ่นบอก หลวงพี่เพิ่นบอกว่าเห็ดออกอยู่นี่เพิ่นว่า <laughs> ก็เลยมาเก็บ โอ้
ต้นไม้แถวต้นไม้ต้นห้องไม้อยู่หุ่นละ ห้องไม้แผ่นใหญ่ที่ว่าเขา
ไป พุ้น วัดภูน้อยค่ะพี่น้อง นี่พี่น้อง เห็ดมุม เห็ดหน้ามุม เห็ดพี่น้อง โอ้ อันเห็ดภูน้อยนี่แซ่บขนาดเด้พี่น้อง หมู่เขามาหากินจนว่าแล้ว เจ้าของกำลังได้มาปีนี้นะ ตัวนี้บ่ได้อยู่เทิงภูเด้อจ้ะ อยู่ตีนภู ได้แต่ดอกบานพี่น้อง พี่น้อง สองดอกงามๆ จ้ะ สองดอกสวยๆ สิมีเห็ดแบบเดียวออกเลยช่วงนี้ เห็ดหน้ามุมจ้ะ เป็นผู้เพิ่นหาพ้อ <laughs> เมื่อยแล้วบ่พ่อใหญ่ไส้ คนหมาน คนมาหลายแฮงพี่น้อง หาเห็ดภูน้อย ไผอยากกินเห็ดแซ่บก็มาเด้อจ้าเด้อ พอได้แกงสู่คนอยู่ดอก ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดหน้ามุมคือเก่า นี่เห็ดมุมดอกใหญ่พี่น้อง บานใหญ่เลย พ้อกันยามเฒ่า เห็ดหน้ามุมภูน้อย ของดีภูน้อยพี่น้อง แซ่บ เห็ดกะแซ่บ ทุเรียนกะแซ่บ บักเงาะกะแซ่บ ทางนี้บาน มีสองดอกทางนี้
ข้างเพิ่นก็แม่น
เออ เออ ดอกเฒ่านี่ก็เอาพี่น้อง เอาไปเฮ็ดเชื้อจ้ะ เฮ็ดเชื้อใส่สวนเจ้าของ โอ้ แต่มันมาหาสะเนาะ เห็ดเนาะ เพิ่นใส่หลายดอกอยู่เด้ หากมีแต่ดอกเฒ่าๆ หกๆ เด้พี่น้อง หาเห็ด นี่ นี่อยู่ใต้ขอนนี่ พู้นดอกหนึ่ง สลาภาพแล้ว อีกดอกหนึ่งทางใต้ป่าหก ถ้าบ่บานก็แนมบ่เห็น บ่ฮู้เคลียร์คือเพิ่น พี้ดอกหนึ่ง เหลือแต่ขาก็มี แต่ว่ามันยังแข็งดีอยู่พี่น้อง บ่ทันอันนี้ดอกจ้ะ เดี๋ยวไปหาต่อก่อน ป่าหก มีดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดหลังแหล่พี่น้อง สิโง่เมือแล้วล่ะ พอแกงนะ สิเข้าอำเภอน้ำยืนไปซื้อของต่อจ้ะ พี่น้อง เห็ด มีเห็ดสองชนิด เห็ดหลังแหล่กับเห็ดหน้ามุม พี้ดอกหนึ่งจ้ะ คนหลายแฮง คนเต็มเลย หาเห็ด เห็นบ่พ่อใหญ่ไส้ เบิดแล้วบ่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันทางขึ้นวัดภูน้อยพี่น้อง มื้อนี้หาเห็ดเมื่อย บ่พาขึ้นดอกจ้ะ เดี๋ยวสิพาน้องธันวามาขึ้นจักมื้ออยู่ ขึ้นไปไหว้พระ
คือที่ 99 เนาะ 119
จัก
109 เนาะ
เพิ่นเขียนไว้อยู่ได้ล่ะอยู่หั่น นี่ ทางขึ้นพี่น้อง ภูเขาไฟเด้อนี่จ้ะ ภูน้อย ปวดกระรอกกระแตเต็มเลยพี่น้อง อันผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มาไหว้พระจ้ะพี่น้อง อำเภอน้ำยืนเฮา มาขึ้นภูน้อย นี่เห็ด ได้แต่เห็ดเฒ่ามาตอน มาพ้อกันตอนเฒ่า เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ เมือแกงเห็ดกินก่อน สวัสดีจ้า